The Rolling Pinn เป็นร้านขนมออนไลน์ที่ขายขนมที่เย้ายวนที่สุดในกรุงเทพค่ะ และเราก็มี mission ที่จะ empower ให้ผู้หญิงรู้สึก bold sexy และ free ค่ะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาธุรกิจเราได้โตขึ้นเร็วมากค่ะที่เลือก Lalamove เพราะว่า Lalamove มีบริการที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มี Food Box ด้วยขนส่งทันใจทำให้รู้สึกมั่นใจนะคะ ว่าขนมจะปลอดภัยถึงมือลูกค้าค่ะ พอคุกกี้อบสดใหม่เนี้ยมันจะรู้สึกพิเศษกว่าคุกกี้อื่นๆ เพราะว่าข้างนอกมันจะกรอบข้างในมันจะเยิ้มอะค่ะ เราก็เลยต้องการส่งให้ลูกค้าทานทันที ลูกค้าจะได้รู้สึกถึงความพิเศษความสดใหม่ของคุกกี้นั้นค่ะ Lalamove มีบริการหลายแบบนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยแนะนำเลยค่ะ ทำให้ธุรกิจคุณโตได้แน่นอนเลยค่ะ